กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมดานิบปอบวันนี้ผมก็จะมาทำการ นี่รับรับ Far Cry สาม นะ Far Cry สาม ตอนนี้ฟรีแล้วนะครับ นี่ก็รายละเอียดตามนี้เลยนะ ก็เรากดเข้าไปในลิงก์เลยนะ นี่นี่ลิงก์ Far Cry สาม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งไปในลิงก์ใต้คลิปนะ อ่านี่ก็จะเป็นรับเกมฟรีอืมอะไรต่างๆ อะไรทุกอย่าง อ่า จากนั้นเราก็เลือกแพลตฟอร์มนะ แพลตฟอร์ม พี ซี จากนั้นเราก็กดเปิดนะ ก็คือกดดาวน์โหลดก็ได้ ถ้าใครไม่มีก็กดดาวน์โหลด ใครมีก็กดเปิด ซึ่งผมก็กดเปิดนะ ก็รอสักครู่นึงนะ นี่นี่เข้ามาแล้วที่เรียบร้อยนี่ หน้า Far Cry นะ นี่เป็นกดฮัดดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลดเลยนะ แต่ผมไม่ไม่ทำการดาวน์โหลดก่อนนะ เพราะกลัวพื้นที่เต็มนี่ เรากดไปที่ตรงอะไรสักอย่างนี่แหละนะ นี่ทำตามผมนะ เอาง่ายๆทำตามผมนะ นี่ นี่มันจะเป็นศูนย์บาทนะ แล้วก็กด กดรับนะ นี่ Far Cry สามบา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 นะ แล้วก็กดรับไปนะ คือง่ายมากๆ เห็นไหม ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เราก็เลือกภาษาของเราได้เลยว่าจะใช้ภาษาอะไร ซึ่งผมก็ใช้ภาษาอังกฤษนะ เพราะมันไม่มีไทย ใช้อังกฤษไป อ่า อันนี้เราก็เลือกพื้นที่นะ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนเป็นไทย ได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 ไหนวะ ไดอีนะ อ่ะ เปลี่ยนไปเลย แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะ สำหรับคนที่ต้องการดาวน์โหลด แต่ถ้าคนไม่มีพื้นที่พอก็ค่อยดาวน์โหลดก่อนก็ได้ อ่ะ เราก็กดอนุญาตไปด้วยนะ นี่มันก็มีอะไรสักอย่างนะ เราก็กดไป นี่เราสักครู่เห็นไหม อ่า โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มารีบรีบรับ Far Cry สามเร็วๆนะ เกมเป็นเกมที่ดีมากๆเลยนะ ก็นี่เห็นไหมรถ เดี๋ยวเรามาดูในนี้กันเลยนะ ก็รีบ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 เลยนะ วันที่สิบเอ็ดกันยาก็หมดแล้วนะ อ่า นี่เห็นไหม ดาวน์โหลดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไหนเราดูไปที่โปรไฟล์ตัวเองหน่อยสิ อยู่ไหนวะ ไหนแล้ววะ อ่า นี่ เห็นไหมล่ะ Far Cry สาม อยู่ในคลังเรียบร้อยแล้วนะ นี่ไม่มีอะไร มาดูเฉยๆนี่ Far Cry สาม นะ ก็ได้มาฟรีเรียบร้อยแล้วนะ ก็ให้เรารีบๆเลยนะ เพราะว่าวันที่สิบเอ็ดกันยาเขาก็ปิดแล้วนะ เกมดี เกมฟรีแบบนี้นะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ